นอนไห้แบบสิประมาณนี้ อากาศตอนเช้านะ แบบดีดีนะ นี่ ปิ้งส้มนำ จะน้อยกระซุกแล้วพี่น้องเอ้ย ปิ้งซีนนี่คือละ อ่ะ ทักทายสบายดีและก็สวัสดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆ <laughs> มาน้อยกะ มื้อนี้กะ เป็นมื้อที่สองเขาอยู่ไห้นะ ตอนเช้าๆเมื่อวานนี้เขานอนไห้ดิ ตอนนี้เป็นตอนเช้าๆเวลาเป็นเวลา5 โมงนี่แหละ ลุกมาแล้วก็ผิงไฟก็พี่น้องเย็นไอ้นี่ เย็นเย็น เย็นแบบหนาวๆนะ น้ำเหมาะตกแห้ง มาน้อยกันหนาวนะ พอดีฮอตไฟ ตะเวนทะละอ้ออยู่พี่น้องเอ้ย น้ำหมอกอันกระตกแห้งและอากาศก็เย็นเย็นตื่นมานะ นี่นอนหายแบบสิประมาณนี้ อากาศตอนเช้านะ แบบดีดีนะ ป้าน้ำหมอกตกแห้งขนาดพี่น้อง นี่ จนเปะเบิดนะ ตกแห้ง ป้ามาโถแห้ง นี่ โอ้คันเปะนี่คือสีดกได้กกนี่ กกมาโถแห้งก็จนเปะเมื่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันน้ำหมอกนี่นะตกแห้งอีหลี ดกได้นะฮะ เป็นคู่ง้าเลย คือสิได้กินแล้วล่ะ นี่อยู่เทิงพี่กะอีแม่เพิ่นเฮ็ดเตาหนึ่งเพิ่นเอาขี้ง้อขึ้นขี้ง้อลง ก็เลยดังอยู่เทิงพี่กะเตาหนึ่งอยู่พุ่นก็ดังฟีงแล้วก็เพิ่มมาน้อยพี่น้องเอ้ย นี่ค้างมาหนึ่งอันนี้สินึ่งข้าว มันนี่ก็เฮ็ดเวทได้ เมื่อวานนี่คำ สายแล้วก็แดดแต่ก็เริ่มอ้อพี่น้องเอ้ย วันนี้สิเสิร์ฟข้าวก่อน น้ำโมนี่ก็เอาไว้เฮ้ออัน เกือเป็ด นึ่งข้าวกินข้าวยาแล้วก็สิลงหาตำละโค น่าจะแล้วอยู่ดอกมื้อนี้ ตำละโคแล้วก็จังสิก้นมันต้นพี่น้องเอ้ย ค้างเลยแบบนี้ นี่ ได้รู้แท้ จกข้าวเย็นเชื่อนะ ปกปะ นี่ตะเวนออกแล้ว น่าจะ6 โมงพี่น้องเอ้ย ตะเวนออกแล้วส่องแสงคักขนาด นี่ตอนเช้านี้เขาน่าจะเฮ็ดกินอันนี้นะเขตการอยู่อันนี้พี่น้องเอ้ย เพื่อหน้านี่แหละอีเมการ หลายๆเติบคืนนี้นะเขตออก นี่ จนได้ถ้วยหนึงพุ่นแหละนี่ นี่ก็น่าจะแม่นหนูอีพอการคืนนี้ มา มา เอ๊ะพี่เอ๊ะพี่ พี่พี่พี่ โกยห้ามก่อนเกลือเป็ดตัวนี้นะ เขาเป็นนะเกลือไก่ ขอใส่น้ำมูกก่อน ใส่น้ำหลายโพด สุกแล้วบ่เบิ่งก่อน เด้อ สามคนแต่ว่านึ่งข้าวหลายพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อ่อนนึ่งแป๊บเดียวก็ได้ละ สายๆ มากับเสียงนกเสียงหนูก็ยังฮ้องอยู่พี่น้องเอ้ย ตะเว็นก็ออกสูงละ ไป บัดนี้สิไปหาล้างหน้าอยู่ฝายก่อน ดอกแคตาจิตพี่น้องเอ้อ นี่ ต่ำๆ นึงเป็นแล้ว ตาจิตได้ปลูกนี่นะ โอ้ เป็นดกอยู่เนาะ นะคะ หากำลังต่ำๆ นึงเป็นละ นี่ ลงมาหาล้างหน้าอยู่ฝาย สบาย ไม่ต้องสูบน้ำ อีแม่เพิ่นก็เสิร์ฟฝุ่นฝุ่นน่ะ อ่ะ ล้างหน้าแล้วมาเฮ็ดกินบัดนี้ ซี้นเอามาแต่บ้านพี่น้องเอ้ย
เอาบ่พักไปเลย
จนจะหนาวแล้ว เอาโหมันเลยได้ไหมเด้อ โหมันก็เอาเด้อ โหบ่พักนะ ย่านมันสิหนาวพี่น้องเอ้ย ฮอดกลางเว็น เพราะว่าอยู่ไฮ่มีตู้ <laughs> มีตู้แช่ โคเบิดนี่เลยไหมเนาะ มานี่ สิเฮ็ดกินก่อน จักสิลงเฮ็ดเวะพี่น้องเอ้ย ซี้นนี่ก็ย่านมันหนาวนะ ส่ำเดียวก็มาแต่บ้าน <laughs> อยู่นอนไฮ่กะ ลงสายคือเก่า เฮ็ดกินก่อน โคซี้นหมู ตอนใหญ่ๆ เบิด ไปมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ไปมื้ออัน ไปต่อยาซื้อซี้นเลย โคแล้วเฮามีเฮ็ดแลบนะ มีคือลาบ ตอนใหญ่ ตอนสีใหญ่เด้ โคเอา คันลาบแล้วเฮ็ดตอนแลบ นอนไฮ่นอนสวนมีแต่ได้ยินเสียงนก เสียงไก่ เสียงหนูฮ้องพี่น้องเอ้ย แบบนี้เด้ ตื่นมา บรรยากาศดี โคเสื้อใบพักพี่น้องเอ้ยหัวจิเคอร์หัวข่า หัวข่าก็มีแล้วบ่แม่นี่ อ่ะทุบ หัวกระเทียม หัวกระเทียมหัวจิเคอร์นี่ อันแก้ข้าวนี่นี่ นี่ โคอะไร เสื้อมาขีด เสื้อมาขีดแล้วก็เสื้อเก๋อเสื้อแป้งโน่ นี่เสื้อผักอีตู้แล้วก็ ใบมะนาวใบขี้หูดนี่มี ปุแล้วมันตายพี่น้องไอ้ใบขี้หูดก็ได้ ไปเอาไปโคบ่นี่ เฮ็ดเตาไฟอยู่เทิงเฮ็ดกินอยู่เทิงพี่เฮาจังไม่ได้ย่างขึ้นย่างลงสบาย คันปีหน้าสิเจ้าวะ เจ้าใหญ่อยู่เบิ่ง ลำน้อยๆแล้วก็โหก็มีใหญ่เลย นี่เขาก้นก็ย้อนก้นหนึ่ง มันยาว
โยนบ่มึงเห็นแล้วบ่ ล้างเสร็จแล้วบ่พักนี่ยังบ่
เออ โคซุกอยู่ นี่
อ้าว
เสร็จแล้ว เพื่อสุกละเดี๋ยวจะน้อยจะเสิร์ฟน้ำถ้าชิ้นสุกก่อน
มีอยู่ชิ้นนะ
เสิร์ฟน้ำบ่เนี่ย หลายคนมีจักหลังจากเสิร์ฟน้ำไปฟดแล้ว เดี๋ยววันนี้มาเสิร์ฟใบพักก่อน ใบพักแล้วก็โหมันพี่น้องเอ้ย น้ำลายพวกนี้จัก เดี๋ยวมากึบไว้อีก อันนี้มักซีนปิง ตอนหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพราะมันก็หลายเติบนะตัวสีขาวสีโคก็เลย ซอยเอาปิง มาหายนะของกินเพียบพี่น้องอันนี้ก็ปิ้งหนูอีพออันการนะ หนูพี่เลยไหม
ท้องขาว
หนูท้องขาวแซ่บได้หนูท้องขาวไม่คือหนูหวายได้ นี่ แล้วก็ปิ้งซีนแน่ มาหายนะของกินหลายพี่น้องเอ้ย คันอยู่บ้านเนี่ยไม่มีแนวกิน โคแกงซุกกับสิปิ้งโอ้นี่ฟดขนาด ว้าเต้ นี่เปื่อยแล้วผักกะ เดี๋ยวซิมมึงก่อนดู ก็อีแม่ซิมนำ สงสัยจางๆอยู่อีแม่เว้าได้ จางเอาไหม
ไปทำข้าวอยู่
อ่ะสุกแล้ว นี่ เราจะตักเลย ได้ฮอดกลางเว้นนะพี่น้องหลายไม่งั้น
แล้วนะ
ต้มป่าเมื่อคืนนี่อุ่นก่อน ต้มกระดูกมันแล้วก็หูมัน มาปิ้งก่อนบัดนี้ ปิ้งซีน ปิ้งซีน ปิ้งหนู ปิ้งพร้อมเดี่ยว ปิ้งส้มนำ หลายเมนูเลยพี่น้อง หลายอย่าง
โน่ นี่ก็เป็นนะโคตรที่ได้ทีนี่ดิ
โยซีนมันอันนั้นแล้วมันแหมคืนนะกลิ่นมันกลิ่นที่ว่าส้มๆนะนี่ ปิ้งส้มนำ จะน้อยกระซุกแล้วพี่น้องเอ้ย
ข้าวนี่ก็แข็งอะไรเนาะ เพิ่มต่อนะ
ตักบัดนี้
ข้าวนี่มีกุ้มบ่แป้งมีกุ้มบ่มันเป็นเรื่อง
กุ้มมา
พูดตาเราร้ออยู่คนละหนานี้
คือห่อนั้นกับนั้นอยู่กัน เอาไหม แม่กินข้าวแห้งละ นี่ปิ้งหนูกับท่านซุกนะ แต่ว่าน่าจะไม่ได้กินแล้วพี่น้องปิ้งหนูนี่ ตอนเที่ยงพุ่นละ นั่นซุก ปิ้งซีนนี่คือละ เจ้าน้อยกับซุก แห้มแล้ว ปิ้งส้มซุกละ จี้เอาพี่น้องเอ้ยมันนั่นซุกก็เลยจี้เอาปิ้งส้ม มากินก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ เจียวมะกอก ปิ้งส้ม ส้มมะพันเฮอส้มหมู
แซ่บจัง
แซ่บบ่ มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยอีพ่อเพิ่งกะพูละเอ็ดเวก่อนละ แล้วชุมคอยกะกินข้าวยากอะ ลงเอ็ดเวคือกัน ชิ้นหมูนี่สีส้มๆมาตั้งแต่เมื่อวาน ใช่ไหม
แซ่บนะ มาเด้อพี่น้องเพื่อเช้านี่เดียว เช้าลงจำไม่ละโหไอ้ไม่ละโห แซ่บชม เออคำใหญ่ เขาจะชมปั้นเนื้อเนาะ
อ่ะพินก่อนมาเนี่ย หนูท้องขาวนี่แซ่บเลยพี่น้อง ป้าตัวแฮมขนาดซีนกะ เดี๋ยวพีนอีบันนี้ก็สิได้กินละ สุกแล้วเดี๋ยวมาซอยก่อน นี่ แล้ว สุกแล้วพี่น้องอย่าลืมปิ้งหนูแต่ว่ากลางเว้นเพื่อปิ้งหนู ไม่พักกึ่งกลับเลย ไม่ได้ไปอ่าง อ่ะหลังจากกินข้าวยาแล้วก็หาเป็นเครื่องแล้วก็ ลงมาคือเก่าพี่น้องเอ้ยลงมาพี่ละถมนอกหู อีพอน่าจะเอาเสือแล้วล่ะ ผู้ หลบไปพูน เสืออัน ปวดที่ซุ่มค่อยเฮ็ดกับข้าวสาวหญ้าสาวของ นี่ เละมื้อนั้นนะมีแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ขานั่น ขาขอนไม้ใหญ่ๆนะ นี่อีพอเอาแล้วโคเสือแล้วเดี๋ยวมีตะค่อยกับแม่ต่ำแบบนี้นะ คือค่อยกับแม่ทอดอันทอดต่ำนะไม่ได้เฮ็ดแนวอื่นพี่น้องเอ้ย ต่ำเลาะเลาะเลาะไปพุละ ประตูผู้ นี่ขานี้เมื่อวานซื้อนี่นะได้ขานี้ นี่เมื่ออันเพื่อเขามาซอยนะ ถมได้ขานี้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ยังนี่ไปหาพุละประมาณโซนอย่างยังมีหลายไปเลยได้ หาน้ำกินด้วย เอาน้ำกินลงมา ตุกน้อย ไม้กะซับเดียวพี่น้องเอ้ย ไม้แดง แล้วก็ไม้ธรรมดาซับเดียว
เขานอนในนี่พอมันได้กินนี่เนาะ
นอนนี่ล่ะ เจ้าเขาเฮาสมันนี่ไปเล็กหนึ่งสิ ถึงน้อยก็จักจาก อีพออารักเสร็จแล้วจนฮอดพุ้นพี่น้องเอ้ย ฮอดบอนซุ่มค่อยอันทมกับเขาสวยหญ้าแล้วมื้อนะ แล้วนี่ก็น่าจะได้เอาน้ำมาจับมาเสิร์ฟนะ แต่ว่าต้องได้กดมันต้นก็พี่น้องเอ้ยช่วงนี้มันต้นเป็นราคา ถมอันนี้แล้วก็สิกดมันต้น ขายจะงดโชงด จังสิ ไปซื้ออันนำมาจับ นี่ มาฮอดลักตัวนี้นะเห็นอันเฮ็ดกระตั้นพี่น้องหลายเติบป้าน่ะนี่เดี๋ยวเอาก่อน อยู่ลักโหนี่แหละพี่น้องโอ้ยจักไม้พี่เลยนี่นะแม่
จากไม้นั่นแน่โอ้แล้วมันโอ้
นี่ ไม้โตมันเคยโอ้มันยังโอ้พี่น้องโอ้ยเฮ็ดกระตั้นนี่นะ สำนี้ก็กำนึงก็หลายเติบเด้เนี่ย
โอ้ยมันผุหันเบิ่งเอาหา
เอาเสื้อแกงเนาเหล้านี่เอาไปเซ
โอ้ย
เสื้อถุงนี่ หาได้หลายๆเอามาแล้วก็เซห้าวแบบนี้เลยพี่น้องเอาไปเซน้ำแล้วมันก็บาน บานแล้วก็ดอกใหญ่
น้ำ น้ำ ยอมไม่เชื่อมัน
เอาตัวนี้เสื้อก่อนพี่น้องเอ้ย
ลมบ่
โอ้ยลม
ปิ้นเจ้าก่อน
ต่ำโพดแม่ รักนี่นะต่ำอะไร
ต่ำไปพยายามนะ
อุ้ยต่ำเพลือกระยามเพลือกระดองเฮาได้เอ็ด เฮาเว้าอยู่บิเฮอเอ็ดอันเลิก มันต่ำ
เอาท่านี้ละทองทมลงแล้วค่ะ
เป็นดาก็นอนเฝ้าอยู่นะฮะเฝ้าผู้เจ้าถมแล้วโห น่ะ เอาตอนนี้เลาะมาแต่พุ้นกะเลี้ยวแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ฮอนนี่เลี้ยวแล้วไปวันนี้กะ ขึ้นไปหั่นน้อยนึงแล้วกะสำเร็จบัดนี้ ใกล้แล้วละโหเฮา
ฮอต
ไม้ใหญ่นะพี่น้องเฮาถมลงแล้วก็แน่นเด้ ถมลงแล้วก็แน่นเลย เบิ่งได้ไหมเฮ็ดกระตันเท่านี้มีบ่ ละครนี่นะ
ไม้เปยนี่มันมีอ้อให้กระตันนั่นแฮะไม้คือมึงเอาก็นี่ไม้ขี้หมูนั่นน่ะ อ้อดีที่ใดหันใดนั้นใด
ไปหาหน้าพอตุกเนาะ ตอนนั้นมันเคยออกเลย ไปก็ขึ้นเนาะ
ไม้อ้อยังอ้อได้ แม้น้ำมันจะอ้อแล้วอ้อมาจิ เฮ็ดปดก็ว่าอ้ออีโลกนี่อ้อเฮ็ดนี่
ตอนมาจะตอนมาจะเสนอ คนไปเนี่ยแบบเฮาในบ้านนึงตายโศกเนาะ เนี่ยแบบเฮาเนี่ยเลย เป็นแต่เย็นแน่เนาะ ไหน จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อ้าวตัวนี้เราคูเฮาก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย นี่สำเร็จแล้ว วันนี้ก็มีแต่เอาน้ำมาจับมาซื้อนะ เดี๋ยวหาเลาะเบิ่งมันต้นก็
ตัดตัวนี้ละ
เบิ่ง
เจ็ดอันเก่านี่ละ
เดี๋ยว เลาะเบิ่งมันต้นบนหาสีทอนนะ มันหาสีก้นนั่น อันนี้นะมันต้นเก่าพี่น้องเอ้ย ต้นเก่าปีแล้วที่เฮาก้นมีท่านเมด ก้นมีเมดซ้ำเงาหนึ่งหลายล่ำอะไร ก้นมันต้นตัวนี้แล้วพี่น้องก่อนมันต้นใหม่อ่ะ ยังไม่ทันก้นดอกก้นตัวเก่านี่ให้มันหมด นี่ก็ตอนแรกนะตอนแรกน่าจะได้ตัดล่ำเพราะว่าโหเขาก็แล้วแล้ว แต่โหเขาก็ซื้อน้ำมาจับมาพุ่นจังสิเอาน้ำมาจับต่อเสือพี่น้องเอ้ย
เออก็ไม่
อ๋อโตเอาไว้เฮ็ดก้าวแม่เฮ็ดก้าวได้ไปคนนี้
เอาอันห้าวนั่นน่ะอันห้าวนี่อันห้าว
ใช่เลย มาโทผู้
บ่จะเอาอันนั้นอันห้าวนั่นน่ะ
เอาไว้เฮ็ดถ้ามันห้าวก็จะมาเบิ่งเนาะ
อืม
นี่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยมาโทผู้
ห้าวเอา
เอาไว้เฮ็ดไอ้ก้าปีหน้า นี่ โอ้ยง่ายอีหลี พักง่ายอีหลี มันอยู่น้ำหยางอยู่ เอาไว้เฮ็ดก้า นะพี่ก็ โอ้น่ะหาบักหลายๆแม่เอ้ย อ้าววันนี้ก็จะได้หาขึ้นพี่น้องขึ้นหาพักผ่อนและตอนเทก็เฮาก็น่าจะไม่ได้ไปหากินเลยนะเพราะว่า พักผ่อนและตอนเทกับพี่น้องเอ้ย พักผ่อน สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องเดี๋ยวคนขอโตขึ้นพักผ่อนก่อน แล้วก็ตอนแรกไม่ได้ไปหากินพี่เลยมีแต่ลงตัดลำพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อเดี๋ยวคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ขอขอบใจผู้ติดตามและก็รับชมวันนี้ก็นอนไห้นอนศูนย์คือเก่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย